อ่า ธรรมะสัญจร
ยายสวัสดีค่ะ
วันนี้มาโปรดโยม คน
ให้ได้เสียบไม้หน่อยนะคะ
เดี๋ยวเออไม่เสียบให้โยมหน่อย
เสียบไม้นิดนึงนะคะจะได้คุยกับยายได้
เสียบไม่เดี๋ยว เวลาพูดจะได้ยินเสียง
อืม
นะคะ
มีพระมา
เสียบยาย
อืม อ่า
โอเค จ้ะ
อืม
นี่อยู่อยู่นี่เหรอ
อยู่นี่คนเดียว
อ๋ออยู่นานหรือยัง
สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้วแล้ว แคบแคบ
วันนี้อาศัยเขาอยู่
แคบแคบงี้เหรอ
อืม
อืม
อาศัยบ้าน
อยากคุยตรงนี้นะออกมาไหม
เหรอ
นั่งข้างหน้าบ้าน
แสงได้ไหมถ้าได้มาเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ไม่ให้โยมนั่งนี้โยมโยมนั่งรถไปอีกขั้นหนึ่งเออเออชั้นนี้อ่า เออต้องมานั่งข้างบน โอเค
อืม
ยายพูดนะ
อืม
เราย้ายไมค์ก่อนนะ
เออเอาไม้มาฝั่งนี้ เอาเอาเอาได้ได้ได้ เอาที่มาอาศัยเขาอยู่
อาศัยเขาอยู่
แล้วอยู่กับ
พ่อแม่เขาตายหมดแล้ว
แล้วโยมอยู่กับใครตอนนี้อยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
แล้วครอบครัวไปไหนหมดลูก
ครอบครัวก็
สามี
แยกเจ้าอยู่กรุงเทพหมดมีผัวมีเมียกันหมดแล้ว
แล้วใครมาส่งเสียบ้างนะ
เนี่ยมีแต่ มีแต่ไอ้เบี้ยยังชีพนี่นะ
ตอนนี้เท่าไหร่ได้กี่ร้อย
ยัง ได้เจ็ดร้อย
อ๋อเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่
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 แล้วยังแข็งแรงอยู่ไหมเนี่ย
ยังพอทำสวนได้ช่วยเขาเนี่ย อาศัยเขาอยู่ช่วยเขาทำสวนเนี่ย เนี่ยนะ
แล้ว ก็อาศัยกินอยู่ตรงนี้เหรอ
เขาก็ให้กินมั่งอะไรมั่ง
อ๋อแต่แต่เงินมันก็
ตอนเงินก็เขาอยู่ฟรีๆ
อ๋ออยู่ฟรี
ก็ให้อยู่ฟรีๆเนี่ย
อ๋อก็ช่วยเขาเลือกเขานิดหน่อย
อืมเราไม่ต้องเช่าบ้านอยู่ไม่ต้องเช่าที่อยู่ เขาก็ให้อยู่ฟรี
มาอยู่สี่ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
แล้วลูกลูกเคยมาเยี่ยมไหม
อุ้ยไม่มาเลยต้องหลับไปไม่มาเลย
เหรอ
ไปแล้วไปรับเลย อืม อืม
แล้วลูกเขาทำงานอะไร ลูก
ไม่รู้ก็ไป ทำงานอะไรก็ไม่รู้สิ
เขาก็แล้วเขาก็ไม่ได้ส่งเงินให้
ทำงาน ไม่ได้ส่งมาเลย เราก็อยู่กับเขาเนี่ยแหละ เขาให้กินมั่งไม่ให้กินมั่งนี่ เนี่ยทำสวนช่วยทำสวนให้เขาเนี่ย
แล้วตอนนี้ มีเงินอยู่เท่าไหร่นะ
ไม่ค่อยมีแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยมีแล้วเงินเจ็ดร้อยใช้จะหมดเหลือร้อยเดียวมั้ง
แล้วมีไฟไหม
นี่ ไม่มีน้ำก็ไม่มีต้องมาหิ้วบ้าน
อ๋อต้องต้องหิ้ว
ใช้ หิ้วมาใช้ใช้อาบใช้ เนี่ย ขออาศัยขอ ใช้
แล้วตอนสาวๆทำอะไร
สาวๆเหรอ สาวๆว่าเกี่ยวข้าวดำนาอยู่กับพ่อกับแม่มาก่อนตอนนี้ก็ตายหมดแล้ว
แล้วสามีล่ะ
ตายหมด
ตายหมดแล้ว
อืม ไม่เหลือแล้ว
แล้วตอนนี้โยมยังต้องการอะไรบ้างชีวิต
อยู่ไปเป็นวันนี้แหละ ต้องการอะไร อยากมีอยู่มีกินไปเป็นวันนึงแหละ แค่นี้ก็พอแล้วเดี๋ยวก็ตาย แค่มีอยู่มีกินก็พอ ไม่อดตายก็พอแล้ว
แล้ววันๆกินข้าวกับอะไรบ้างกับข้าวเจ็ดร้อยกินยังไงเดือนเดือน
ทอดไข่มั่งผักในสวนนี้ก็มี กงผักกาดเก็บมา ตำน้ำพุงน้ำพริกกินเลย แค่นั้นแหละ กินไม่ยากหรอกมีผักมีพริก กินง่ายนิดเดียว
ถ้าโยมรู้ไหมว่าชีวิตเรานี่เกิด เกิดมาแล้ว มันมีอะไรบ้างชีวิตที่ ที่เราอยู่ไปทุกแต่ละวันจนกว่าจะตาย มีอะไรเป็นสาระแก่นสารบ้าง
ทำสวนทำอะไร มาเนี่ยทำสวนประจำ ที่มีแก่นสาร อยู่
เออที่มีแก่นสารคือทำสวน
เออ ทำสวนนี่กินไปทุกวันทุกวันเนี่ย เนี่ยที่อยู่ได้อะ
เป็นการเลี้ยงชีพ
เลี้ยงชีพไปวันวันหนึ่ง
และและและได้ทำความดีอะไรบ้างไหมชีวิตนี้
เริ่ม ความดีไม่ค่อยมีหรอก
เหรอ
หากินไปวันวันนึงจะมีอะไร มีเท่าไหร่มัน มันหมดไป ได้มาก็หมดไปซื้อไปกินไปไง ยังไม่เหลือหรอก
เคยภาวนาอะไรไหม รักษาศีลฟังธรรมภาวนาเคยไหม
เคยไปวัดเหมือนกัน
เหรอ
ไป
เคยไปนั่งพุทโธบ้างไหม
ไม่เคยไปนั่งพุทโธหรอก
ไม่เคยไม่เคย
เคยไปใส่บาตรวันพงวันพระเนี่ย วัดลองแสงนี่ไอ้วัดหลวงพ่อหมอนี่ วันพระวันโกนวันพระวันพระ
แล้วทุกวันนี้ยังไปอยู่ไหม
ยังไปประจำอยู่น่ะ
เหรอ อ่าแล้วแล้วเวลาไปเรา เราอะไรไปทำบุญบ้างเวลาไปวัด
เอาข้าวกับข้าวไปใส่บาตรดิ
ข้าวข้าวไปกับข้าวไป
ทำ
ตามภาษาเนาะ
ทำภาษา คนแก่อยู่กับบ้านนี่แหละ
ส่วนส่วนส่วนใหญ่ไปนี้ เอาเอาอะไรไปถวายอาหาร ส่วนใหญ่เป็น
มีข้าวมีกับข้าวถวายอาหารพระน่ะ
เก็บผักไปด้วยไหม
ผักไม่ต้องเก็บไปเราทำใส่บาตร อย่างเดียว
อ๋อแล้วตอนเช้าเช้าพระผ่านมามีผ่านไหม
ไม่มีไม่มีผ่านมาเลย
ไม่ไม่ผ่านอ๋อ
ต้องไปวัดนู่นวันโกน วันโกนไม่ต้องไปวันพระนู่นไป วันพระน่ะไปแน่ ไปใส่บาตรกับเขาเขาไปไปกับเขา
และและตอนนี้โยมเชื่อเรื่องบาปบุญนรกสวรรค์ไหม
เชื่อมั้งคงจะเชื่อ
เหรอ
ไม่เชื่อไม่ได้นี่ ต้องเชื่อ
แล้วโยมว่าเป็นเพราะอะไรที่เรายากจน
บาป
ชาตินี้
พ่อแม่เรามันจน
อ๋อ
ถึงได้ยากจนเราได้จนก็พ่อแม่มา
อืม
พ่อแม่เราก็ตายหมด หากินคนเดียว
ถ้าถ้าคิดว่าเกิดมาพ่อแม่รวยเราก็จะรวยไปด้วย
รวยไปด้วยสิ
อ๋อ
มั่งมีไปด้วย พ่อแม่ก็พาพาจนเราก็จนไปด้วย พ่อแม่มีแล้วก็มีไปด้วย
เอาแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าบางคนเกิดมาจนแต่เขาก็สามารถมีเงินมีทองร่ำรวยได้เพราะอะไรทีนี้
เพราะ
อ่าอ่าเอาละ
เพราะ เขารู้จักกินก็รู้จักเก็บไปถึงร่ำรวยได้ ถ้ารู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้อ่ะ ร่ำรวยได้อย่างเราเก็บไม่ได้กิน เงินหกเจ็ดร้อย
มันต้องรู้จักการหา
อืมหานี่ก็ ทำสวนให้เขาทุกวันดีไม่หาไง ทำสวนให้เขาทุกวันทุกวัน ก็หาในสวนเนี่ยทำสวนให้เขาเนี่ยเขาก็ให้กินไป อืม ให้กินประจำเลย กับคงกับข้าวอะไรเขา
ก็ ก็ก็ก็ไม่ได้หวังอะไรแล้วเนาะชีวิต
ไม่หวังอะไรก็มีให้กินอยู่ ให้อยู่ นี่
แต่ถ้าเกิดเจ็บป่วยไข้ทำไง
เจ็บป่วยเขาก็เขาก็ดูแลเองอะ
เหรอ
เจ้าของนี่ก็ดูแล
เคยเคยป่วยหนักไหม
ไม่เคยป่วยหนักหรอก ไม่เคยป่วยหนัก
เจ้าของที่ไปเลยแต่ย้ายให้ยายอยู่
แล้ว
ให้อยู่
โยม เคยวาดอะไรไหมชีวิตเคยเคยวาดว่าวันหนึ่งเราจะเป็นอย่างนั้นวันหนึ่งเราจะต้องมีอย่างนี้วันหนึ่งเราจะได้อย่างนั้นเคยเคยวาดไว้ไหมตอนเป็นสาวถึงตอน
เป็นสาวอาจจะวาดไว้เหมือนกันมันเป็นไม่ได้หรอกอย่างที่คิดน่ะ
ใน ในใน
อยากจะร่ำอยากจะรวยอยากจะมั่งอยากมีอย่างเขาอ่ะ อยากมีอยู่มีกินอย่างเขามันมีไม่ได้หรอก ดูเขายังมีไม่ได้เห็นหากินไปวันๆหนึ่ง
เพราะอะไร เพราะอะไรอีกเลยเพราะทำทำไมมัน
เพราะมันพ่อมันจนสิ
มันจน
เพราะมันจนถึงไม่รวยเหมือนเขา
แล้วแล้วโยมเรียนอะไร
เรียนวัดร่องแซงนี่แหละ
ไม่เรียนจบอะไร
ชั้นป สี่ อยากจนพ่อแม่ตายก็ช่วยพ่อแม่หากิน
แล้วโยมได้สามีจนไหม
โอ้จนเหมือนกันนั่นแหละ
จนนะ
จน
สะกด
ได้ผัวก็จนได้แล้วก็จนหมด
สะกดแค่ ขึ้นว่าจนก่อนเลยไม่มี
จนเลย
จนกับไม่มี
ไม่รวยเลย อยู่กินไปเป็นวันช่วยพ่อช่วยแต่ก่อนมีพ่อแม่ อยู่กับพ่อกับแม่ก็สบายอยู่ อืม ไม่เกี่ยวข้าวดำ
แล้วโยมว่าจริงไหมถ้าคนขยัน และและจะรวยนี่
เออ
จริงไหม
ถ้าคนขยันมันต้องรวยสิ
เหรอ
เนาะ
เอาแสดงว่าโยมก็ ไม่ขยันเด็กจึงจึงไม่รวยอย่างเงี้ย
ทำสวนเขาทุกวันมันจะรวยได้ยังไง
อ๋อ
อาศัยเขาอยู่เงี้ย เงินเดือนก็ไม่มีก็ให้อยู่ก็ดีแล้วไม่มีค่าเช่าบ้านไม่มี บ้านอยู่ก็อยู่อย่างเงี้ย
ฉะนั้นต้องขยันถูกงานขยัน
อืม
ถูก
นี่ขยันในสวนเนี่ยมันจะไม่เหลืออะไรเขาให้อยู่ฟรีแล้วก็ทำงานให้เขาไปด้วย อย่างเงี้ยมันจะ ร่ำรวยไปได้ยังไง ทำวันกินวันทำวันกินวัน
เข้ม
อืม
นี่ขนาดยังไม่เจ็บป่วยนะ
ยัง
ถ้าเจ็บป่วยเมื่อไหร่แล้วก็เซ็ต
เขาก็ดูแลให้เหมือนกัน เขาอยู่เอายาให้กินอยู่ด้วย เป็นอะไร เป็นลมเป็นลมมาจะดมให้เป็นอะไรก็ เอามา
แล้วแล้วถ้าสมมติถ้ามีเงินหมื่นหนึ่งจะจะไปทำอะไร ถ้ามีเป็นเงินเป็นหมื่นจะไปทำอะไร
เป็นหมื่นเหรอ
อ่าจะไปทำอะไร
มีบ้านอยู่ก็จะนอนกินดิ
นอนกิน
มีสวนก็ทำสวนไป
ก็จะเก็บจะ
แล้วก็เก็บเอาไว้
เก็บไว้ใช้ใช่ไหม
เก็บไว้ใช้ เวลาเราไม่มีกินไง เวลาไม่มีกินก็ออกไป
แล้วถ้ามีเงินคนมายืมจะให้ไหม
โอ้ย ไม่อยากให้ให้แล้วกลัวไม่ได้ ต้องเก็บเราต้องเก็บ เห็น
ตกลงไฟก็ไม่มี
เราก็จนพอแรงแล้วยังมายืมไม่ได้หรอก
แล้วข้าวหุงยังไง
หุงไฟฟืนนี่
ไฟฟืน
กองฟืน
แล้วไปเอาข้าวที่ไหนมา
ข้าว ลูกชายแล้วมันคุยตะกี้เนี่ย
อ๋อ
บ้านเนี้ย
ที่เป็นเจ้าของที่
เจ้าของที่จะคุยตะกี้เนี่ย
อ๋ออ๋อ เขามาให้เหรอ
เออเขาเอามาให้
เราลงข้าวไม่ต้องซื้อเลย
ข้าวไม่ต้องซื้อ เอาข้าวมาหุงกินทำกินมีกับ
แค่
ไม่มีกับข้าวเขาเอามาให้ พวกไข่พวกน้ำปงน้ำปลา
อย่างนั้นอย่างนั้นข้าวก็ แล้ว
อยู่กินอยู่เนี่ย
ตตตกลงข้าวก็ก็ไม่ต้องเอาเนาะเอาเอาแต่แค่กับข้าวพอเนาะเพราะว่าข้าวยังไงเขา เขามาให้ใช่ไหม
เอาข้าวไหม
อุ้ยข้าว
เอาข้าวมาแล้วไม่ไปเอาข้าว
ข้าวก็ให้มั่งไม่ให้มั่ง
อ๋อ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 
อืมเขาก็จนเหมือนกัน
อ๋อเขาก็จนเหมือนกันอีก
อืมจนเหมือนอย่างเรานี่แหละ
แต่เขายังมีน้ำใจ
มีน้ำใจให้เราอยู่อย่างนี้
และและ และและเราก็มีน้ำใจช่วยเหลือเขา
ช่วยเหลือเขาอยู่กับเขาไป
ปลูก ปลูกผัก เนี่ย
ช่วยทำสวนเนี่ย
ตีถ่ายดูได้ดูในสวนของเขา
เนี่ยสวนเนี่ย
สวนก็ไม่ใช่ว่าดีเดอะไรมากมายดู สวนแบบคล้ายๆกับ
ทำสวนบวบสวนผักกงผักกาดเนี่ยนะนี่
ไปขายไหมยาย
ก็ทำขายพวกกระพงกะเพราหัวละพงหัวละพาเนี่ย
อ๋อ
ผักกงผักกาดเนี่ย
มันก็คงได้ไม่เท่าไหร่ดูมูลค่าเนาะ
ผักกาด อืมอืม
ดูแล้วก็ดูแปลงดู
อืม ก็จนเหมือนมันมันกันเนี่ย
เขาเรียกมัน มันเซอะซะไปหมดมัน
อืม
มันไม่ได้เป็นร่องเป็นสวนแบบ
ไม่เป็นร่องมันก็
เป็น เขาเรียก
เสมอกันไปหมดอ่ะ
เออมันไม่ได้ทำเป็น
อืม เสมอกันไปหมด เท่ากันไปหมด
นี่ นี่แค่ว่า
ไม่เป็นร่องเป็นร่อง
แค่มีเก็บ มีกินนั่นเองแล้วก็มีเอาไป
แค่ปลูกผักขายไปวันวันหนึ่งเก็บผักขายเป็นวัน
ขายนิดหน่อย ขายขายก็แค่เป็นหลักสิบหลักร้อยเอง อย่างมาก
เขาก็หุงหากินกันเขา
อืม เขา
เขาก็ยังมาดูแลเรา
เขาก็มีน้ำใจ
เขาให้อยู่เห็นเราไม่มีที่อยู่เขาก็มาให้อยู่
ไปรู้จักกันยังไง
เออแล้วโยมไปรู้จักเขายังไง
ถึงได้อยู่
แล้วถึงถึงมาอยู่ที่นี่ได้
เจ้าของบ้านนี่แหละรู้จักเขา
อ๋อ
เขาเลยชวนมาอยู่ ตัวคนเดียว เขาเลยชวนมาอยู่ให้ช่วยก็ทำสวนเขาอยากได้คนทำสวน
เดี๋ยว อ๋อก็เขาชวนมาทำสวน
ก็ อืม ให้อยู่กินกับเขา
เดี๋ยว ต่อไปหัด สวดมนต์บ้างไหม
โอ้ยเหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนคือ
ไปวัดไปสวดมนต์กัน
ไม่ไม่อยู่กับอยู่บ้านเนี่ยได้สวดมนต์ไหม
ไม่สวดเอง
แล้วแล้วเคยภาวนาอะไรไหมพุทโธพุทโธอะไรเคยไหม
มีเหมือนกันพุทโธพุทโธอะ
เนี่ยต่อไปให้ทำทุกวัน
ทำไม
จะนั่งตรงไหนเดินตรงไหนยืนตรงไหน
พุทโธพุทโธเหรอ
ให้กำหนดอยู่ในใจนะ
อืมพุทโธพุทโธ
เนี่ย นั่งพุทโธก็
อืม
ที่อยู่ไม่ต้องให้
นั่งพุทโธไปเรื่อยๆนั่งพุทโธเนี่ยนั่งว่างๆก็พุทโธถากหญ้าพุทโธ
อืม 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 อืม
ใส่ปุ๋ยพุทโธรดน้ำพุทโธนอนก็พุทโธ
อืมทำใจไง
อ่าอย่างเงี้ยพุท
ให้ทำ
พุทโธนี่แปลว่ารู้ไม่แปลว่าระลึกว่าคุณพระพุทธ
เพราะทำวัด
อ่ามี
อะไร
พุทโธก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่น
อืม
ผู้เบิกบาน
อืม
ให้ระลึกถึงว่าพุทโธครั้งใดเราระลึกถึงพระศาสดาสัมมาสัมพุทธะผู้ไกลจากกิเลส
อืม อืม
แค่นี้ก็มีอานิสงส์แล้ว
เนี่ยอืม
คือแล้วก็ทำพอทำไปนานๆก็จะมีก็มาสมาธิ
พุทโธพุทโธเนี่ยนะ
อ่าทำไปทำมาจิตมันก็จะ น้อมมาสู่
อืม
อยู่กับพุทโธตรงนี้ยังไม่ใช่บรรลุธรรมแต่แค่เบื้องต้นแค่รู้ว่า
อืม
ทำ
ไม่รู้ทำรู้แต่ทำสวน
แต่ว่าก็ยังดีกว่าอยู่ว่างๆให้ให้ใจมี
อืมอืมอืมให้
องค์บริกรรมพุทโธ
ใจเราสบายสักอย่างทำสวนก็ใจก็อยู่กับป่าหญ้าต้นผักต้นหญ้าไปมันก็เพลินไปเหมือนกันน่ะ
อ่าอ่า
อยู่
เอางั้นเอาเงินให้สักสองหมื่นไป
เพลิน เออ
เก็บไว้สองหมื่นนะไม่ใช่น้อยๆนะ
นี่จ้ะ สองหมื่น โอ้นึงไว้อยู่ไว้กินไว้ใช้
อืมเก็บ เยอะนะสองหมื่น
อืมดีเหมือนกันน่ะ เรายิ่งยากยิ่งจนอยู่
เก็บ เอา
พ่อแม่ก็ไม่มี
เอารับไป
ขอบคุณมาก
ขอบคุณหลวงพ่อจ้ะ
จ้ะ
เออเก็บไว้นะถ้าใครมายืมก็บอกหลวงหลวงพ่อท่านบอกว่าท่านไม่ให้ใครยืม
อืมอืม อืม
ท่านบอกให้เก็บไว้ใช้
เรารู้จักใช้คนเดียวพอ
อ่านะ
อืม
เอาเอางั้นเอาของมา
รู้จักใช้รู้จักกินไม่ใช่โอ้โห
งั้นเอาของเอาหนังสือมาไม่เอาเอาหนังสือมา
ไม่ใช่ ใช้เบี้ยแตกหมด
เอา
อ่านหนังสือไม่ค่อยได้
ถือ เอาไปให้ให้ไป
หนังสือป สี่ซะด้วย
เอาเอามาของมามันเลยเอามา
หนังสือธรรมะธรรมโมอืม
ข้าวก็เอามาเหมือนกัน
อืม นี่เขาก็จนเหมือนกัน
อ๋อ
ได้ก็ซื้อข้าวกินซื้ออะไรก็จนเหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ
เหมือนกัน
แต่ว่าอย่างน้อยเขาเขา
อยู่กับเขาเขายังเห็นใจเราจนเขาก็ให้มาอยู่
อืม เขา อย่างน้อยเขาก็ยังมีที่
มีจิตมีใจเผื่อแผ่ดีเหมือนกัน อย่างนั้นเขา ให้คนอื่นก็เช่าหมดแล้ว อืม
อ่ะญาติโยม
อืม
แต่อย่าลืมนะเอาสติตั้งและหัดพุทโธ
อืม
ทำไปเรื่อยๆพอระลึกได้เมื่อไหร่ก็พุทโธ
พุทโธพุทโธพุทโธ
อ่าอ่าทำไปแบบสบายสบายนะ
สบายสบายใจทำ
อ่านั่งตรงไหนก็พุทโธนั่ง
อืม
ตรงไหนก็
พุทโธพุทโธ
เออมันกับร้องเพลงอยู่ในใจอะระลึกถึงพุทโธ
เออเนาะ จะไปร้องเพลงแต่ก็เปิดเพลงดังๆก็ไปร้องเพลงตามเขาล่ะ
พุทโธ เราพุทโธตาม
<laughs> ลืมหมดเลย
อ่า อ่าญาติโยม
พุทโธพุทโธ
นะ อ่าหนึ่งนาทีก่อนจะจบนะให้โยมได้รู้ว่าการเกิดมาเนี่ย
อืม อืม
มัน
ลำบาก
ชีวิตของเราที่เกิดมาล้วนมีบุพกรรม
อืม
เป็นเงาตามตัวด้วย
อืม
แต่ส่วนเราจะมาลิขิต ชีวิตเรา ให้ดีให้เร็วก็อยู่ที่เราอีก
อืม
ตอนหนึ่งแต่ส่วน
ก็ดี
บริบทเก่ามันก็ยังมีผลอยู่บ้าง แต่ ชีวิตจริงมันก็ต้องเริ่มจากปัจจุบัน ฉะนั้นคนที่มีสติมีปัญญาเขาก็สามารถที่จะ
ปัจจุบัน อืม
เจริญอริยมรรคอริยผลได้ หรือสามารถสร้างฐานะขึ้นมานะเส้นฐานะมันก็มีสองแบบเรียกทรัพย์ภายนอกกับทรัพย์ภายใน
อืม
แต่ถ้าเรามีทรัพย์ภายนอกก็อยู่แค่หมดลมหายใจก็ไม่ไปกับเรา
อืม
แต่ถ้ามีทรัพย์ภายในก็จะติดตามเราไปในทุกภพชาตินะก็ขอเจริญพรนะญาติโยม
สาธุ
เก็บไว้เก็บไว้ใส่
อืมเก็บ
กระเป๋าไว้อย่าให้หาย
อย่างดีเลยล่ะไม่ให้ใคร
ในในในกระเป๋าอยู่ไหน
ทัก
ใน
อยู่ในบ้าน
ถุงไม่มีแล้วกางเกงไม่มีถุงอ่าอย่าให้ใครเห็นเก็บไว้
มี เห็นไม่ได้กูเดี๋ยวมันมาหยิบมายืมลุ่มมีแต่งมาได้ไม่ได้คนแถวเนี้ย
อ่า อ่าไป เดี๋ยวเอาไม้ออกมา เนี่ยดู ดูของนะ
อ่า
มีผ้ามี
มีอะไร
เนี่ย
ทั้งนั้นเหลือของ
มี เนี่ย มีมียาหอมด้วยนะ อ่ะเก็บเก็บใส่กระเป๋าใช่ ในกระเป๋า อ่ะไปให้ญาติโยมก็สมควร
เจริญเจริญ
เออยายก็บอกให้เจริญเจริญแล้วสาธุ